สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีตุล Libra ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ The Sun สี่ดาบ ห้าเหรียญ The Emperor หนึ่งถ้วย Judgment The Chariot เจ็ดเหรียญ หนึ่งเหรียญ แปดเหรียญ ช่วงนี้ เป็นช่วงเวลาที่มีความรุ่งโรจน์มีความสุขใจ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ไม่ต้องกระตือรือร้น ไม่ต้องรีบเร่ง สบายสบายเรื่อยๆอาจจะเพราะช่วงที่ผ่านมาทำอะไรไว้เยอะแยะมากมาย จนถึงตอนนี้ทุกอย่างเลยไม่มีอะไรน่าห่วง ถ้าวัยเรียนเรื่องเรียนก็ไม่ได้ยากเกินไป เข้าใจ ทำได้ ส่วนวัยทำงานน่าจะพอเรียนรู้มาช่วงหนึ่งแล้ว มีประสบการณ์ระดับหนึ่ง การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นสถานศึกษาสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีการเรียนการสอนที่ซับซ้อนหรือไม่เน้นการคำนวณ ไม่เน้นสูตร อาจจะเป็นแบบทั่วๆไป ตั้งใจเรียนเข้าเรียนครบทำกิจกรรมครบฝึกงานครบก็ผ่านก็จบ หรือจ่ายค่าหน่วยกิตค่าเทอมครบก็จบ หรือมีระบบการช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาผู้เรียนผู้ศึกษาให้เรียนหรือศึกษาจบได้ครบทุกคน สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุกต์สถิติศาสตร์คณิตศาสตร์ สารสนเทศระบบสารสนเทศเทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ที การบริหารการจัดการบริหารธุรกิจและการบัญชีวิทยาการจัดการ การเงินการบัญชีสถาปัตยกรรมศาสตร์ศิลปกรรมศาสตร์นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์การงานอาชีพ เป็นงานที่เรื่อยๆไม่รีบไม่เร่ง ต้องอาศัยความรอบคอบ ต้องตรวจสอบก่อน มีกระบวนการขั้นตอนหรือมีการผ่านหลายขั้นหรือผ่านหัวหน้าในส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะ จึงไม่รีบร้อนอะไร ขอให้ถูกต้องครบถ้วนพอ เวลาไม่ได้สำคัญและมีเรื่องของการควบคุมการใช้จ่ายหรือควบคุมงบประมาณ ไม่ให้เกิดการฟุ่มเฟือยเกินไปหรือผิดตามระเบียบแบบแผนที่กำหนดและงานมักจะมีหัวหน้าหลายชั้น ตัดสินใจเองได้ยาก การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักเก็บค่าสถิตินักเก็บข้อมูลนักบันทึกข้อมูลบรรณารักษ์นักวิเคราะห์นักแก้ปัญหา นักการเงินนักบัญชีนักการธนาคารหัวหน้าหน่วยหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าส่วน ผู้จัดการด้านแก้ไขปัญหาผู้จัดการทั่วไปผู้จัดการด้านข้อมูลผู้บริหารนักบริหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานสงเคราะห์มูลนิธิ สถาปนิกนักออกแบบช่างอาร์ตช่างศิลป์นักเขียนนิยายนวนิยายนักพิสูจน์อักษร การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับแบบประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำรายได้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเหมาะสมกับตำแหน่งภาระที่รับผิดชอบ หรือมีการเลื่อนเงินเดือนเงินประจำที่น้อยไม่ทันต่อยุคต่อสมัยต่อเศรษฐกิจสังคม ไม่มีเงินพิเศษไม่มีเงินโบนัสไม่มีเงินเสริมให้ ทางที่ดีต้องหางานพิเศษทำเพื่อให้เกิดรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และต้องวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายให้สมดุลกันด้วย ส่วนวัยเรียนมีเงินใช้ปกติแต่จะหมดไปเพราะเวลาไปหาเพื่อนมักจะถูกเพื่อนยืมเงินแล้วไม่ใช้คืนหรือชอบให้ซื้อของมาให้แล้วไม่จ่ายเงินคืนให้ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่สมควรเพื่อไม่ให้เดือดร้อนตนเอง โชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรลงทุนเงินที่หามาได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตนเองหรือหามาเองมากกว่าหาทางลัดให้ตนเอง สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว ต้องระวังเรื่องความอ่อนเพลียอ่อนล้าอาจจะมีอาการของความดันต่ำหรือกินอาหารที่ไม่ครบมีสารอาหารน้อย หรือออกกำลังกายน้อยหรือไม่ได้ออกกำลังกายเลย ต้องดูแลตัวเองบ้างไปออกกำลังกายเบาๆ พวกเดินเร็ววิ่งระยะสั้นๆ และกินอาหารที่มีแร่ธาตุวิตามินให้ครบตามที่ร่างกายต้องการและต้องพักผ่อนให้เป็นเวลา อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ค่อนข้างจะรักความสบายสบายหรือชอบความสบายสบาย โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ทำให้เครียดหรือไม่ต้องคิดมากหรือไม่ต้องแก้ไขปัญหาเอง ไม่ชอบเข้าไปอยู่ในวังวนของปัญหาหรือความวุ่นวาย อีกทั้งเจ้าชะตาได้รับความรักความอบอุ่นจากครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องมาก จึงไม่ค่อยจะคิดเรื่องความรักหรือมีคนรัก จะยังคงไม่มีความสนใจใครๆใหม่ๆ ช่วงนี้ก็โสดๆกันไปก่อน คนไม่โสด เป็นคู่รักที่อยู่ในสถานะของการสร้างความมั่นคงหรือสร้างครอบครัวหรือสร้างอาชีพไว้เพื่ออนาคต คู่หรือคนรักเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นหรือต่างศาสนากันได้ ส่วนใหญ่เงินหรือรายได้ที่ได้รับมานำไปลงทุน หรือมาจากการลงทุนหรือนำไปลงทุนเสริมได้กำไรไม่มากก็ยังดีกว่าเงินอยู่นิ่งๆไม่มีอะไรเพิ่ม จึงต้องหมุนเงินเพื่อเพิ่มเงินเพิ่มกำไร อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เติมความหวานซึ่งกันและกันด้วย